สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้ห้องเรียนคอมพิวเตอร์กับครูTee จะมาสอนการตัดต่อ วิดีโอคลิปลง YouTube นะครับ ง่ายๆนะครับ ด้วยโปรแกรม ProShow ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงตัวโปรแกรมเดี๋ยวผมจะ วางลิงก์ดาวน์โหลดไว้ข้างล่างคลิปนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดาวน์โหลดไปใช้งานกันนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับดับเบิลคลิกเข้าไปครับ หน้าตาของโปรแกรม ProShow ตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ขึ้นบล็อกแบบนี้เวลาเราเปิดเข้ามาแล้วก็ปิดเลยนะครับ ให้กดที่เมนูแรกตรงนี้ครับ เสร็จแล้ว นะครับบล็อก นะครับ จะขึ้นมาตรงนี้เห็นไหมครับ folder list จะขึ้นมา ให้เราไปเลือกหาคลิปวิดีโอที่เราถ่ายมานะครับ เก็บไว้ในคอม นะครับ ตัดต่อในคอมนะครับ ถ่ายมาเรียบร้อยนะครับ เก็บไว้ในคอมนะครับ หรือว่าออกแบบหน้าปก ตามคลิปที่ผมสอนไปแล้วนะครับ เรามีหน้าปกแล้วนะครับ เราออกแบบเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีคลิปวิดีโอเรียบร้อยแล้ว เราจะทำการตัดต่อนะครับ ตัวอย่างนะครับ ตรงนี้ครับ slide list ตรงนี้ให้เราเอานำคลิปวิดีโอมาวางตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็ไปที่โฟลเดอร์ วิดีโอของเพื่อนๆนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ พอได้ปุ๊บเพื่อนๆก็ ผมหน้าปกก่อนนะครับ เจอมาปกรูปภาพ วิดีโอได้ทั้งวิดีโอแล้วก็ได้ทั้งรูปภาพนะครับ ตัวนี้ รูปภาพก่อนนะครับ ลากเข้ามาครับ ได้รูปภาพแล้วนะครับโอเคครับ ตรงนี้ครับ เพื่อนๆดูข้างล่าง ตรงนี้เพื่อนๆดูข้างล่างตรงนี้ว่าให้เล่นกี่วินะครับ กี่นาทีก็แล้วแต่เพื่อนๆนะเช่นปกสวยๆตรงนี้เป็นหน้าปก ผมจะให้แค่6วิพอครับ นะครับ6วินะครับมันก็จะเล่นแบบนี้ตัวอย่างดูนะครับ มันก็จะวิ่งเล่น6วินะครับ นะครับเห็นไหมครับ stop ครับ เวลาเราจะใส่เสียง title นะครับ ของคลิปตรงนี้นะครับ ก่อนที่เราจะ พูดคลิปวิดีโอหรือเอาคลิปวิดีโอมาลงก็ใส่เสียงตรงหน้าปกตรงนี้ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ ดับเบิลคลิกแล้วก็มาดูตรง slide sound กดที่ slide sound นะครับ เสร็จแล้วมาที่ browse ครับ add sound file ครับ เพื่อนๆก็ไปเลือกเอาไฟล์เสียงที่จะทำเป็น title ของคลิปนะครับ กด Open ครับ เห็นไหมครับ โอเคครับ แล้วก็กดโอเค เสียงจะมาแล้วครับ เวลาเปิดเล่นเสียงก็จะวิ่งมาตรงนี้ครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆไปหาคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆนะครับ ได้ถ่ายมาแล้วนะครับ อาจจะเป็น2คลิป3คลิปแล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ได้แล้วผมก็ พอได้คลิปวิดีโอแล้วนะครับ โปรแกรมตัวนี้เนี่ยรองรับทั้ง นะครับไฟล์ MP4 นะครับ ไฟล์ นะครับ JPEG หรือว่าไฟล์ วิดีโอต่างๆนะครับ AVI ก็ได้นะครับโอเคนะครับพอได้แล้ว นะครับผมก็จะ เอาไฟล์วิดีโอมาใส่ครับ นะครับมันก็จะทำการลิงก์วิดีโอให้เราตรงนี้นะครับอันนี้คือ วิดีโอชุดแรกนะครับ รอจนเต็มแถบนะครับวิดีโอก็จะเล่นตรงนี้โหลดจะใช้เวลาถ้าไฟล์วิดีโอมันมีขนาด เวลาเยอะหรือไฟล์ใหญ่ก็จะใช้เวลานานนิดหน่อยนะครับ อันนี้เป็นไฟล์ MP4 นะครับ นะครับโหลดมาแล้วนะครับอันนี้คือ หน้าปกนะครับตัวนี้คือคลิปที่1นะครับที่ผมถ่ายไว้ตรงนี้นะครับคลิปที่1นะครับผมถ่ายไว้ นะครับ1คลิปนะครับ เรียบร้อยครับ1คลิป1คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ลองเปิดเล่นดูครับเพดูครับ หน้าปกก็จะวิ่งเล่นอยู่6วิที่เราทำเมื่อกี้เห็นไหมครับ6วินะครับ เสร็จแล้วมันก็จะ เล่นวิดีโอให้เรา ตรงนี้เห็นไหมครับตามเวลาเห็นไหมครับตรงนี้ก็มีเวลาบอกว่ากี่วินาทีนะครับนี่121วินาทีนะครับ นะครับเห็นไหมครับก็จะเป็น2นาทีกว่า ตรงนี้เราสามารถตัดท้ายได้เช่นเราถ่ายแล้วท้ายไม่ดีนะครับ เราต้องการลด คลิปลงก็ได้ครับตรงนี้121ใช่ไหมครับก็เหลือ100ก็ได้ครับ มันก็จะตัดส่วนท้ายออกไปเลย นะครับ นี่ผมก็เอาคลิปที่2มาใส่ นะครับคลิปที่2มาใส่นะครับเพื่อนๆก็รอให้เขา โหลดเอาวิดีโอมาใส่ให้เต็มนะครับ แบบนี้ครับตรงตัว A เพื่อนๆเห็นใช่ไหมครับตรง A ตัวนี้คือ เป็นเอฟเฟกต์ของคลิปนะครับเวลา เปลี่ยนฉากนะครับหรือเปลี่ยนวิดีโออื่นที่เราต่อกันไว้มันก็จะ เปลี่ยนตรงนี้นะครับเราสามารถเปลี่ยนแปลงตรงนี้ได้ครับเราคลิกเข้าไปดูก็ได้ครับ มันสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ตัวนี้นะครับเอฟเฟกต์ต่างๆมีให้เลือกครับ นะครับมันก็เป็นการตัดต่อโปรแกรมตัดต่อคลิปวิดีโอ นะครับลง YouTube ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับจนกว่าไฟล์จะ โหลด นะครับเสร็จนะครับเดี๋ยวยังไง นะครับ ไฟล์ของตัวนี้นะครับ นะครับโปรแกรมตัวนี้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปให้เพื่อนๆดาวน์โหลดนำไปใช้ตัดต่อวิดีโอกันนะครับเพื่อจะได้ ภาพวิดีโอออกมาสวยๆลง YouTube นั่นเองนะครับ โอเคครับได้แล้วนะครับ นี่ครับได้แล้วครับ เดี๋ยวเราสักครู่นะครับ อันนี้เป็นการใส่เอฟเฟกต์ นะครับเมื่อกี้เรากดเอฟเฟกต์เล่นดูมันก็จะวิ่งหาเอฟเฟกต์นะครับให้เต็มก่อน นะครับ เราถึงจะแก้ไขตรงนี้ได้นะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนครับโปรแกรมตัวนี้แค่เราลาก ไฟล์วิดีโอที่อยู่ในโฟลเดอร์ที่เรา ทำตรงนี้มาใส่ตรงนี้นะมาต่อกันครับ ต่อวิดีโอได้หลาย ๆ อย่างนะครับ เห็นไหมครับอันนี้เอฟเฟกต์ก็จะขึ้นมา ตัว A ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนได้เลือกได้เยอะแยะครับ ตกใจได้จากตรงนี้นะครับ นะครับ เอฟเฟกต์ก็จะวิ่งเล่นแบบนี้ครับ แล้วกดเล่นดูวิดีโอเรา นะครับ ได้หรือยังเห็นไหมครับ มันก็จะต่อคลิปกันไปเรื่อย ๆ นะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าเราต้องการใส่เสียงเพลงให้วิดีโอ สมมติว่าวิดีโอเราเนี่ย นะครับ เราอยากให้มีเสียงเพลงเข้ามาแทรกนะครับ อันนี้เมื่อกี้ นะครับ เราใส่เสียง title ให้กับหน้าปกเราแล้วใช่ไหมครับ ถ้าเราต้องการใส่เสียงวิดีโอ นะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นไปถึงคลิปสุดท้ายเลยนะครับ ให้ดับเบิลคลิกข้างล่างตรงนี้ครับ นะครับ แล้วกดเครื่องหมายบวกครับ ตรง Sound Track นะครับ กด Add File นะครับ เสร็จแล้วไปเลือก นะครับ ไฟล์ เพลงนะครับ แล้วเราก็ Open ครับ กดโอเคครับ อันนี้คือเพลงก็จะเล่น เพลงนี้ก็จะเล่นสุดวิดีโอเลยนะครับนี่ครับดูครับ2นาทีนาที7 4นาทีนะครับ4นาทีกว่านะครับ ไฟล์เสียงตรงนี้ก็จะเล่นยาว จนถึงวิดีโอตัวสุดท้ายเลยนะครับ ถ้าเราจะใส่เสียงนะครับ แต่ถ้าเราไม่ใส่เราก็ลบออกครับ กดมันคลิกที่ข้างล่างลบออกครับอันนี้เราไม่ใส่เสียงนะครับ ต่อไปในคลิปถ้าเราจะใส่ ตัวหนังสือก็ได้นะครับเดี๋ยวมาคลิกที่คลิปได้เลยนะครับ เสร็จแล้วกดตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ แคปชั่นตรงนี้กดเครื่องหมายบวกครับ นะครับฟอนต์คำว่าฟอนต์ ฟอนต์เนี่ยเราสามารถ พิมพ์ภาษาไทยลงไปได้เลยนะครับ ใช้ นะครับฟอนต์แบบ นี่ครับอังสนา Unicode MS นะครับ นี่ตัวนี้ครับ เสร็จแล้วก็ขนาดเท่าไหร่ครับ เราเลือกได้เลยครับว่าจะขนาดเท่าไหร่30นะครับ นี่ครับเราสามารถใส่สีก็ได้ครับ จะเปลี่ยนสี เป็นสีแดงก็ได้ครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับปกรายงานเห็นไหมครับ เวลาเราทำเสร็จแล้วเนี่ย เห็นไหมครับ ตัวหนังสือก็จะ คาอยู่ นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ตรงคลิปเราเลยนะครับ ถ้าเราจะแก้ไขดับเบิลคลิกเข้าไปครับ สามารถย้ายขึ้นไปข้างบนก็ได้ครับ นี่ครับย้าย ตรงนี้นะครับ ถ้าเราไม่ต้องการเราก็กดเครื่องหมายลบครับ นะครับเห็นไหมครับตกลงครับ สังเกตดูว่า นะครับวิดีโอเราจะมีตัวอักษรขึ้นมาตรงปกแล้วนะครับ เห็นไหมครับ จะให้แสดงทั้งปก ทั้งวิดีโอเลยก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับอันนี้คือการทำตัวอักษรนะครับ ตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เราต้องการที่จะนำไฟล์ออกมานะครับ ในที่นี้ผมจะสอนการนำไฟล์ออกที่มีความละเอียดอยู่ 720p นะครับ พอเราตัดต่อวิดีโอเสร็จเรียบร้อยนะครับ มาเราก็มาที่คำว่า publish ครับ เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมา ที่คำว่า custom video file ครับ กด create ครับ เสร็จแล้วเรามาเลือกตรงคำว่า format เนี่ย type เนี่ยเป็น custom นะครับ เสร็จแล้ว format เนี่ยเรามาเลือกที่ mp4 ตรงนี้ครับ สังเกตเห็นไหมครับ เพื่อนๆสังเกตเห็นตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ครับ เสร็จแล้วเนี่ยเรามาพิมพ์ตรงนี้ นะครับ ด้วยขนาด 1280คูณ720 นะครับ ขนาดความละเอียดของภาพก็จะออกมา 720p นะครับ เสร็จแล้วกด create กด create เสร็จแล้วเราก็ ตั้งชื่อ นะครับวิดีโอของเราให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเรากด save ครับ มันก็จะแปลง วิดีโอ ครับ กด save ครับ กด save ใช่ไหมครับ มันก็จะแปลงวิดีโอจนเสร็จสมบูรณ์ให้เราพร้อมที่จะนำวิดีโอนี้ไปลงใน YouTube นะครับ เพื่อนๆก็คงจะลงเป็นนะครับใน YouTube นะครับ เดี๋ยวยังไงตัวโปรแกรมตัวนี้ผมจะ แปะลิงก์ดาวน์โหลดไว้ข้างล่างนะครับ เพื่อนๆก็ setup โปรแกรมตามปกติครับ แต่มีข้อแม้อยู่หนึ่งอย่าง เพื่อนๆต้องลง crack ให้โปรแกรมนะครับ ให้โปรแกรมถ้าเพื่อนๆต้องลง crack ให้โปรแกรมครับ ถ้าไม่ลง crack ให้โปรแกรม นะครับ โปรแกรมก็จะ มีโลโก้ติดอยู่นะครับ นะครับ ตัวนี้ครับ โปรแกรมตัวนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆลงตัวนี้แล้วดับเบิลคลิกลงไปเปิด ไฟล์เรียบร้อยแล้วนะครับ กดติดตั้งเสร็จแล้ว crack ตัวนี้ครับ เพื่อนๆกดเข้าไปครับ คลุมครับ เพื่อนๆคลิกขวา Copy นะครับ เพื่อนๆไปที่ไดรฟ์ C ครับ Program Files x86 ครับ เพื่อนๆก็เลื่อนมาดูตรงคำว่า นี่เห็นไหมครับ Photo Disk นะครับ ตรงนี้ครับ กดเข้าไปครับ กด Pro Show ครับ เพื่อนๆก็คลิกขวา paste ตรงนี้ได้เลยนะครับ เพื่อน กดตรงนี้อันแรกได้เลยครับ กด ถ่ายคลิปกดแบบนี้ได้เลยนะครับ กดจน continue จนครบแต่ที่นี่มันกดไม่ได้เพราะว่าผมได้ลงโปรแกรมตัวนี้ไปแล้วนะครับกดเพื่อนๆกด yes to all ก็ลง เสร็จสมบูรณ์ก็จะได้โปรแกรมตัวนี้มานะครับ นำมาใช้ตัดต่อวิดีโอได้เลยนะครับ อันนี้คือการตัดต่อวิดีโอง่ายๆนะครับทำให้คลิปเราน่าสนใจนะครับ พร้อมกับหน้าปก นะครับ คลิปที่สวยๆมาตัดต่อนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้ห้องเรียนคอมพิวเตอร์กับครูTeeด้วยนะครับ สวัสดีครับ